40 นิ้วจะประนมเหนือเกศเกศา ไหว้พระพุทธพระธรรมล้ำโลกา ไหว้พระสงฆ์ทรงศิลาวารีจงคงคายะมนาวาเป็นเกณฑ์ พ่อพรหมนาธิบดีไหว้พระฤาษีสิทธิและโคนทันทวิษณุกรรมอันเรืองศรีสร้างสรรค์เครื่องเล่นในธรณีจึงได้มีปรากฏแต่ก่อนมา สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo saṅgho maggaphalaṭṭho ca iccetaṃ ratanattayaṃ etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassanti sabbasotthi bhavantu te bhavantu te bhavantu no. Namo me sabbadevānaṃ sabbaparamatthadevānaṃ suriyañca bhavuñcañca sakkhitummo ca devānaṃ buddho lābhaṃ bhavissati jīvo maṅgalo ca mahālābhaṃ soro rāhu ketu ca mahālābhaṃ sabbabhayaṃ vināssanti sabbadukkhaṃ vināssanti sabbarogaṃ vināssanti rakkhaṇā ahaṃ vandāmi sabbadā sabbe devā maṃ pālayantu sabbadā etena maṅgalatejena sabbasotthi bhavantu te.
สีสีแก้ววันทาแล้วให้สมพร ศรีสุทโธแห่งบาวร จอมนาโคธิบดีไทย ขอวันทายอไหว้ ย่าศรีปทุมมา โคพระบารมีนบผู้จบงามบาดาลควร ขอให้บุญสู่คำนำห้อยสุบาทยาง เนื้อวางชิวพระไตรแก้วหุงเฮืองแล้วแน่พร วอนอินทาพรหมไทย เทวาทุกหนแห่ง มาแสดงศักขีฟ้า นาคาเจ้าพระเจริญ เชิญทั้งสองพระองค์เจ้า ปัดเป่าให้เย็นสม โคมแห่งวังนาคราชพระบาทไทยยินดี เสียงกองปีเสพสอง ย่อยองของสนั่น คันเข่งขึ้นคงฟ้าศรัทธาเจ้า ขอสุดโทยละนา สีสีเสือดวงมณีองค์นาคินีศรีปทุมมา มาเยอขวัญเอ๋ย มาเยอขวัญเอ๋ย พาขวัญเบยเบิกฟ้า โหสาสมามาน ย่อแพงขวัญแต่งฟอม หอมกลิ่นกัวประโลมอ่อน
ทิพเนตรขอกินธูปและควันเทียนเสียงสังมโหรีประกาศก้องร้องบูชา ช่วยบอกหมู่เทพยดาทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ในชั้นต่างๆ ตามลำดับกัน ณ บัดนี้พวกข้าพเจ้า จะขอน้อมเกล้าประดิษฐานอัญชุลีกรขึ้นเหนือเศียรสิโรโรจน์เทพพยดาเจ้าจงเปรมปรีปราโมทย์มโนสาร สิ่งใดอย่าได้ฝืดเคืองข้องขัดทรัพย์สมบัติจงมากมี อันตรายอย่าได้มาย่ำยีโรคภัยไม่มีมาบีฑาสมความมุ่งมาดปรารถนา นับตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ ปัทมัง วิรูปัง ชาตัง โมทุติยัง ธนเมวะ จะ ปุตตะติยัง เวทกันเจวาทา จารุทัง อังกุสัง สังยะปัญจมัง เถระสัง ชาตัง นะกาโร โหติ สัมภโว จงมาบังเกิดเป็น ณ สบู่ ณ หน้าทองมูเต ขอให้บังเกิดเป็นอิทธิฤทธิด้วย ปินตุเอกัง สุมัง บันทัง ปิตุตุอังกุสัง ทาติชานันทะเอกปิตุวิชานาเยนะทะเอกัง สุมัง บันทัง นันโทอังสัง ติสัง นันทะเยวันทาวิชานาเยปิตะเอกัง สุมัง บันทัง อุทิยาปัญจารือโสปกันจะสวรังวรังวิมันตา นากูจะสะกดจิตไออีมนุษย์หญิงชายทั้งหลายให้มันรักหลงไหล ท่านพระเจ้าร้อยเอ็ดทั้งแปดทิศา อมคู่คู่มหาคู่คู่ อมพญาครุฑอยู่บูรพา อมสว่างสังสวัสดิ์บังทุกขาเสียของมหาเสน่ห์มหานิยม
สาธุ
มนาลาโลกิลลากาลาลาบุตรบลาเลติลิติกิติกิติมิติมิติ จิติจิติจุติจุติจุติ ธารณีนานิตังธรรมจิชามินาสังติโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเต มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเต มิเตพาหุหติ พุทธโม นะโมพุทธายะ วิราทโย โคนัง หิงสาทาสีทาสา อิทธิโย พุทธัสสะ สมานีมะมะ พุทธัสสะ สวาโหม ติด เฮงเฮงรวยรวย